พี่น้องที่เล่นนกเขาใหม่ๆหลายๆท่านก็อาจสิรู้จักรู้ว่า การที่เราฝึกนกใหม่ครับนกใหม่นกแอบนี่ครับเราสิฝึกแบบใดเฮ็ดแบบใดครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ หลังจากที่เพิ่นเรียกเดียวคู่เดียว เล่นปีกแล้ว เพิ่นคึกแล้วก็ให้เพิ่นนำมาห้อยไว้แขวนไว้ ต้นไม้ครับ ฝึกเพิ่นแบบนี้ครับ ถ้าต้นนี้เพิ่นเริ่มเล่นเริ่มคุ้นชินแล้วก็ย้ายไปต้นอื่นครับ ครับ ห้อยต้นไม้อยู่นี่ ต่ำๆจังซี่ก็ได้ครับนี่ ถ้าเพิ่นเล่นเล่นต้นนี้แล้วก็ มือหนึ่งสองมือก็ย้ายไปต้นอื่นครับ นี่คือผมก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่ ตอนแรกเพิ่นอยู่ของเพิ่นมันก็เรียกคู่เรียกคู่ครับ เล่นแบบ ถือว่าเพิ่นขึ้นนะครับเล่นปีเล่นหยังแล้วก็เขาก็มาใส่ต้นไม้แบบนี้ครับ พอใส่ต้นไม้แบบนี้เพิ่นเล่นเพิ่นเฮ็ดปกติแล้วเขาก็ย้ายต้นไม้ครับ ผมสิมีหม่องฝึกนกอยู่สามหม่องนะครับสำหรับคอกงัวผมครับอันนี้คือหม่องแรก หม่องที่สองก็คือ เดี๋ยวครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ต้นไม้ที่ฝึกนกครับ ผมสิฝึกนกเทื่อละสองตัวสามตัวครับ จับเฉลยตัวที่เขาเห็นเสียงที่เขาคิดมากครับ นี่ครับต้นนี้ต้นหนึ่งครับนั่นตัวที่สองผมครับ ก็สิไว้ประมาณแบบนี้ครับให้เพิ่นเล่น คือซ้อมให้เพิ่นอยู่กับต้นไม้แหละครับ นี่ครับตัวที่สองครับ พอเพิ่นเล่นสลับต้นไปแบบนี้ครับต้นนี้ก็เฮ็ดแล้ว เล่นแล้วปกติ เขาหาต้นขึ้นใกล้ๆครับ มันก็จะขึ้นอยู่ ประมาณต้นแบบนั้นครับ นะครับ ต้นโล่งๆกันครับให้ใส่ต้นโล่งๆกันด้วยครับนกไม้ครับ ต้นโล่งๆให้เพิ่นเห็นกว้างๆครับ อย่าเพิ่งใส่ต้นทึบครับให้ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือต้นหนึ่งครับที่ผมฝึก หลังจากนั้นครับ ก็ขยับมาเป็นเริ่มทึบแบบนี้ครับ นี่ครับทึบนิดนึงแต่ก็ยังมีความโล่งอยู่นะครับไม่ให้ทึบเลยนะครับ นี่คือการฝึกขึ้นต้นครับ ขึ้นต้นนี่คือเขาใส่พะเนียดนะครับพี่น้องเอานกเขาพะเนียดครับให้เพิ่นคุณคุณชินกับพะเนียด แล้วก็ให้เพิ่น ชินกับการขึ้นต้นไม้สูงมันนี่ครับ พอพอฝึกไปแล้วมันก็เล่นดีเล่นดีเฮ็ดดีแล้ว เขาก็มาต่อไปครับ สเต็ปต่อไปนะครับ นี่คือทำเลคอกงัวผมนะครับ นี่ครับ ต่อไปผมก็สิมาขึ้นหม่องนี้ครับ บ่ต้องไปไกลครับพี่น้องหา จุดที่มัน เป็นหม่องฝึกซ้อมเป็นสนามฝึกซ้อมนี่นะครับ ถ้าเป็นทหารกับเป็นการฝึกรอดอครับ นี่ครับ อีกหม่องหนึ่ง ฝึกแบบนั้นครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นกตัวที่สามผมนกฝึกครับ จำลองปลา ปลาทึบครับพี่น้อง จำลองให้เพิ่นอยู่ครับ เล่นบ่เล่นก็บ่เป็นหยังครับให้เพิ่นคุ้นชินครับ แต่ถ้าเพิ่นเริ่มเล่นต้นเดียวๆแบบนั้นแล้วต้นจั่งซี้เพิ่นก็เล่นครับ ครับก็สิเป็นปลาทึบๆแบบนี้ เพราะว่าโซนโซนโซนของงัวผมนี่ มีนกปลาหลายนะครับ เป็นหม่องฝึกนกทีเลยครับนี่ครับ ให้เพิ่นอยู่แบบนั้นครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นเล่นแบบนี้แล้วตามที่ผมว่าสามจุดแบบนี้แล้ว เพิ่นเล่นดีเฮ็ดดี ออกป่าเลยครับ นกไม้ก็จับเฉลยได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการแนะนำครับ เป็นสิ่งที่ผมเฮ็ดครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณสำหรับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ